สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ อาจารย์มีไพ่มาให้เลือกสามกองนะคะ ให้ทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้สงบนิ่ง แล้วก็มองไปที่ไพ่ทั้งสามกองนี้ว่าชอบกองไหน แล้วเรามาเปิดอ่านหน้าไพ่กันค่ะ กองนี้สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาอ่านคำทำนายหน้าไพ่กันค่ะ ชีวิตของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กำลังจะได้เสวยผลบุญบารมีที่สะสมมาสร้างมา แต่เก่าก่อนตั้งแต่อดีตชาติ และชาติปัจจุบันคุณก็กำลังทำสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่อง ผลบุญบารมีตรงนั้นกำลังส่งผลผลิดอกออกผลให้กับคุณ หน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ การค้า การขาย การทำกำไร หรือการลงทุนต่างๆ กำลังจะให้ผลตอบแทน เป็นที่น่าพอใจ เป็นที่น่ายินดี ความเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายที่ได้ลงทุนมาทั้งหมด ทั้งลงทุนทั้งลงแรงมาทั้งหมดเนี่ย มันกำลังจะเกิดผลตอบแทนในทิศทางที่ดี ทำให้คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้ บางท่านนะคะ ถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะ จะมีการหยิบจับเงิน เป็นกอบเป็นกำ บางคนก็อาจจะมีเงินไหลมาเทมาทั่วทิศทั่วทาง หยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิต คลี่คลายออกไป แล้วก็คุณกำลังจะมีความมั่นคงในการงาน การเงิน ธุรกิจ การค้า การงาน ทางสภาพครอบครัว หรือชีวิตความเป็นอยู่ก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีการขยับขยาย มีการเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะมีการย้ายถิ่นฐาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือย้ายที่ทำมาหากินนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ดีเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งกงล้อชีวิตของคุณนะเดินไปข้างหน้า ทำให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เติบโตงอกงามเข้ามาในชีวิตคุณ การค้าขาย การลงทุน การทำกำไร ธุรกิจ หรือการงานเนี่ย คุณก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะ มีแนวโน้มที่การงานการเงินเนี่ย จะดีมากเลยค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ต่อไปจะเกิดความมั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย กองนี้สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะคะ เรามาอ่านคำทำนายหน้าไพ่กันค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่เนี่ย บอกว่าคุณน่ะมีความกระตือรือร้นขึ้น มีความตื่นตัว มีการขยับเขยื้อน หรือการที่แบบแอคทีฟขึ้น จากเมื่อก่อนเนี้ยคุณจะแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่อยากหยิบจับอะไรเลย ไม่อยากทำอะไรเลย อยากอยู่นิ่งๆ แต่ณตอนเนี้ยคุณมีความกระตือรือร้นแอคทีฟเพิ่มมากขึ้น ในดวงชะตาของคุณเนี่ย โดดเด่นทางด้านการเงินเป็นพิเศษเลยนะคะ การเงินอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ตามมาด้วยการงาน รู้สึกว่าจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินได้คล่อง หยิบจับอะไรเนี่ย ก็สามารถต่อยอดเป็นเงินเป็นทองได้ คิดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเงินเนี่ย ก็จะสำเร็จ จะทำการค้าขายการลงทุนติดต่อธุรกิจ หรือทำการค้าอะไรก็ต่างๆที่คุณกำลังจะลงมือทำหรือได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันกำลังแบบตอบแทนมาเป็นเงินเสียทุกอย่าง ก็คือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ผลตอบแทนเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วก็มีความยินดีในการที่ได้ทำตรงนั้น มีผลกำไรที่ดีงาม ทางด้านการงานเนี่ยก็ทำงานแบบที่ไม่ได้เหนื่อยมากเสียเท่าไหร่ เป็นงานที่อาจจะเป็นเบื้องหลัง หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทาง ทางการใช้ความคิดเป็นหลักอะค่ะ แล้วก็คุณก็จะมีการหมุนเวียนเงินได้เป็นอย่างดี คุณจะมีมากกว่าหนึ่งอาชีพ อาจจะเป็นสองหรือสามอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่ แต่ทุกอาชีพเนี่ยก็คือจะให้ผลกำไรที่ดีงาม เกิดการเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในดวงชะตาพื้นดวงชะตาเนี่ย มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่ในเรือนชะตา ทำให้คุณน่ะ จะมีพลังงานที่เหนือกว่าคนอื่น ก็คือจะมีเหมือนกับคุณจะมีซิกเซนส์บางอย่าง หรือคุณจะมีสามารถรู้อะไรได้ก่อน ที่คนอื่นจะรู้อะค่ะ เป็นเหมือนสัมผัสพิเศษ เหมือนมีญาณหยั่งรู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดล่วงหน้า หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดกับตัวคุณเอง คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เหมือนมีอะไรมาเตือนให้ระวังหรือว่า ให้ทำหรือว่าอย่าประมาทนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย การเงินโดดเด่นมากเป็นพิเศษ จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ถึงเป็นระดับมหาเศรษฐีได้ในบางคนนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภได้ในสำหรับบางคน คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าการงาน การเงิน ครอบครัวหรือความรัก กองนี้สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ เรามาดูคำทำนายกันท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ
สำหรับค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณมีความวิตกกังวล คุณเหน็ดเหนื่อย เบื่อหน่าย ท้อแท้ ในชีวิต การงานการเงินเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอะถาโถมเข้ามากับคุณเลย คุณมีความรู้สึกแบบ อึดอัด หาหนทางในการที่จะหลุดพ้นจากปัญหาตรงที่เป็นอยู่ หรือสิ่งที่ได้รับของคุณเนี่ย มันรู้สึกมันเหมือนสาหัสสากรรจ์พอสมควร แต่กงล้อดวงชะตาของคุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะเกิดความสุขความสมหวังความสมบูรณ์ในชีวิตในครอบครัว การงานการเงินธุรกิจการค้าขายการทำกำไร ที่เหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิต ตอนนี้มันกำลังจะส่งผลให้คุณเนี่ย ดีขึ้น ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสในการจับเงินที่มากขึ้น มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่ติดขัด สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่เป็นอุปสรรค กำลังจะผ่านพ้นไปจากชีวิตคุณ คุณไม่ต้องไปคิดหรือกังวลกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในชีวิต เพราะถือว่ามันผ่านแล้วก็ได้เลยจากชีวิตคุณไปแล้ว ไม่ต้องเป็นย้ำคิด ย้ำทำ ย้ำวิตกกังวลอยู่ตรงนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไร คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตคุณมากขึ้น สิ่งอะไรที่คุณคิดว่ามันน่าจะเป็นของเรา เราควรจะได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็จะแบบพลาดโอกาสตรงนั้นไปเสียทุกครั้งทุกคราว เหมือนมีอะไรอ่ะมาบังให้คุณไม่สามารถที่จะรับโอกาสสิ่งเหล่านั้นได้เลย แต่ตอนนี้ดวงชะตาของคุณเปิด ทุกย่างก้าวนับจากเนี้ย จะผลิดอกออกผล เกิดก่อกำไร เกิดเงินทอง ความที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลย หรือไม่เคยมีความยุติธรรมในชีวิตคุณเลยเนี่ย ต่อไปเนี้ยคุณจะได้รับตรงนั้น คุณจะเจอปาฏิหาริย์ ในคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ในโชคชะตาดวงชะตาคุณน่ะ มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายอ่ะ เกื้อหนุนสนับสนุน ค้ำจุน แล้วก็ช่วยเหลือของคุณอยู่ในดวงชะตา ทำให้คุณน่ะหวุดหวิดแล้วก็รอดมาได้ หลายครั้งหลายคราวแล้วค่ะ มันจะเกิดปาฏิหาริย์แปลกๆกับคุณ พอคุณจะติดขัดหรือจะมีปัญหาอะไรเนี่ย จะมีคนมาช่วยเหลือ หรือมาดึงจากเหตุการณ์ให้ออกจากตรงนั้นไป มันเป็นปาฏิหาริย์เฉพาะตัวที่สามารถรู้ได้ด้วยตัวเอง สัมผัสได้ด้วยตัวเอง นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตใหม่ ฟ้าใหม่ ฟ้าหลังฝนของคุณจะดีขึ้น อย่างผิดหูผิดตาเลยนะคะ จะมีแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่มีความเจริญ ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณ กำลังรออยู่นะคะ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ